ขอโทษพี่ 4BANG พี่ 1MILL นะครับผม
ครับผม
อันนี้จริงๆ อันนี้ผมจากใจ
ใช่ใช่
ก่อนหน้านี้เราได้ทำคลิปพูดถึง 4BANG กับประเด็นติดคุกที่ญี่ปุ่น แต่ก็มีคนเข้ามาต่อว่าผมเป็นติ่ง YOUNG J หรือเปล่าทำไมนำเสนอข่าวด้านที่ไม่ดีของ 4BANG เพราะอย่างนั้นนะครับวันนี้เราจะกลับมานำเสนอข่าวของ YOUNG J กันอีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่ผมจะได้โดนแฟนคลับของทั้งสองคนด่าอย่างเท่าเทียมกันถ้าใครติดตามข่าวนะครับจะเห็นว่าช่วงที่ผ่านมาจากเพจ Rhythm and Poetry ก็ต้องขอบคุณแอดมินพี่นุ้ยหยอกๆนะครับที่คอยอัปเดตข่าวสารของวงการฮิปฮอปไทยเนี่ยให้เราได้ติดตามกัน โดยเฉพาะเรื่องของ YOUNG J ที่ผ่านมา
ดิพี่ในดีหน่อยดิทำไมครับโอ้แต่เขาชอบผมไปเขียนข่าวเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรหรอก
ดูเหมือนว่าจะมีดราม่ามากมายเข้ามาเหลือเกินครับไล่ไปตั้งแต่เรื่องการเลิกกับแฟนเก่าหลังจากเปิดตัวคบกันได้แค่ไม่กี่วันจนถูกอดีตแฟนเก่าออกมาแฉว่า YOUNG J กลับไปตบเม็ด
ระหว่างยากับกูแต่มึงก็เลือกที่จะเลือกยาเลือกตบยา
ไปจนถึงเรื่องการที่ถูกเพจอย่าง City Boy จับโป๊ะว่า YOUNG J ใส่เสื้อโคมฮาร์ดปลอมจนเกิดอาการหัวร้อนครับ YOUNG J โพสต์ขู่ City Boy ถึงแม้ภายหลังเขาจะออกมาพูดว่าตัวเขานี่ครับโดนแฮ็ก Facebook ไป ซึ่งผมเองก็ได้มีโอกาสทักไปพูดคุยกับเพจ City Boy ถึงเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น นอกจากนี้นะครับ YOUNG J ยังได้มีการขอโทษ 1MILL แล้วก็ 4BANG อย่างเป็นทางการผ่าน stream หลังจากดราม่าที่ผ่านมาเมื่อช่วงต้นปีนี้เองครับและตัวของ YOUNG J ยังได้รับเชิญเป็นแขกพิเศษขึ้นโชว์กับยังกูที่พัทยา หรือเราจะได้เห็น 1MILL 4BANG และ YOUNG J กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งก็เป็นได้ เรื่องราวในวันนี้ต้องบอกว่าเยอะมากเลยครับ หลายประเด็นชิบหาย เหตุการณ์ในเรื่องราวดราม่าทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นของ TJ โรเบิร์ตหรือ YOUNG J จะเป็นยังไงนั้นเชิญรับชมกันได้เลยครับ
อีกสองรอบ
ขอให้น้องเรียนเก่งๆสอบได้ที่ดีๆ เป็นเด็กดีของมีนะครับ
เรามาเริ่มกันที่ประเด็นแรกกันเลยดีกว่าครับ ที่ผมไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นไวขนาดนี้เมื่อ YOUNG J ได้กล่าวขอโทษ 1MILL แล้วก็ 4BANG ผ่าน stream ขณะไลฟ์สดอยู่กับช่องวรโชติ
ขอโทษพี่ 4BANG พี่ 1MILL นะครับผม
ครับผม
อันนี้จริงๆ อันนี้ผมจากใจเมื่อวานคือผมจะไปหาเมื่อวานพี่
ใช่ใช่
1MILL ก็มาพัทยาแกผมก็อยู่ Walking Street พอดีแต่คือแกเล่นตี 4ดึกเกินผมเมื่อคืนผมเหนื่อยมากจริงผมตื่นแต่เช้าแบบขนของมาจากรังสิตเนาะตอนแรกว่าจะไปหาแกไปไหว้แกอยู่แต่ว่าคือแกเล่นดึกจริงๆผมเลยไม่ได้ไปหาเดี๋ยวโอกาสหน้าแล้วกันเนาะ
คนแรกที่อย่าลืมเลยก็คือคนที่ยื่นมือมาให้มึงช่วย
ใช่ครับพี่ 1MILL เป็นคนทำให้ผมเริ่มแรปนะผมไม่ลืมแกหรอกจริงๆ
ในคลิปนะครับเราจะเห็นว่า YOUNG J บอกด้วยซ้ำว่าตั้งใจจะไปหา 1MILL และพูดว่า 1MILL นี่แหละครับเป็นคนที่ทำให้เขาเนี่ยแรปถือเป็นสัญญาณที่ดีที่เราอาจจะได้เห็นการกลับมาร่วมงานกันของเจเล็กกับเจใหญ่ และอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นการยืนยันว่า YOUNG J น่าจะกลับมาร่วมงานกับคนในวงการเพลงเหมือนเดิมก็คือ YOUNG J ได้ไปโผล่ใน MV เพลง Walking Street ของพี่ใหญ่ในวงการอย่างยังกู หลังจากที่ทั้งสองคนนะครับไม่ได้ร่วมงานกันมานาน และนอกจากนี้ YOUNG J ยังได้รับเชิญเป็น Special Guest ขึ้นโชว์พร้อมกับยังกูทำให้จากนี้นะครับทุกคนอาจจะได้เห็นสองคนร่วมงานกันมากขึ้นก็เป็นได้ โอเคครับสองเหตุการณ์ที่ผมเล่ามาเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ล่าสุดที่เพิ่งเกิดขึ้นได้ไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เอง แต่เราจะมาย้อนกลับไปเหตุการณ์ดราม่าที่มันเกิดขึ้นก่อนหน้านี้สักหน่อยแล้วกัน ในช่วงประมาณต้นเดือนพฤษภาคมนะครับ YOUNG J ได้มีการเปิดตัวแฟนใหม่ ซึ่งก็มีการแสดงความรักกันชนิดที่แบบว่าออกขอโทษครับผิดรูปจนให้หลายคนเข้าไปแซวถึงความหวานของทั้งสองคน มีการไลฟ์สดด้วยกันนะครับผ่านช่อง YouTube ของเจ แต่ความรักครั้งนี้นะครับมันกลับจบลงไวกว่าที่คิด เมื่อ YOUNG J ได้ทำการไปเที่ยวที่เชียงใหม่ และมีการ stream ในช่อง YouTube ของตัวเอง แต่ในช่วงที่ YOUNG J อยู่ที่เชียงใหม่นะครับมันกลับเกิดความผิดปกติบางอย่าง คือถ้าใครติดตามหรือย้อนกลับไปดูไลฟ์ในช่วงนั้นเนี่ยจะสังเกตและเห็นเลยว่า YOUNG J เริ่มมีอาการกลับมาพูดจาไม่รู้เรื่อง
อันนี้มึงหลุดอะไรหลุดอะไรไอ้เหี้ยหลุดอะไรพวกปัญญาอ่อนปะพวกนี้แม่งปั่นละจริงๆพวกนี้แม่งปั่นละ
Anonymous has just tipped 35 บาทไม่ได้ดูเจมาหลายวันช่วงนี้เจดูโทรมโทรมเจไปทำไรมาป่าวเป็นห่วง
เอาเป็นว่ากูไลฟ์ตามใจตัวเองดีกว่ากูพูดตามใจตัวเองดีกว่าพวกมึงแม่ งมาบอกกูหลุดสภาพพวกมึงแม่งไอ้เหี้ยยิ่งกว่าหลุดอีกจริงๆ
หรือพูดง่ายๆก็คือมีอาการเหมือนจะกลับมาหลุดอีกแล้ว แฟนคลับหลายๆคนก็ออกมาพูดว่าเฮ้ย YOUNG J หรือจะกลับไปหลุดอีกแล้ววะพฤติกรรมเนี่ยเริ่มเปลี่ยนไปพูดจาไม่รู้เรื่องทั้งที่ก่อนหน้านี้บอกว่าจะเลิกยุ่งกับของพวกนี้แล้วจะหันมา stream มาเล่นเกมหลายๆคนเนี่ยชอบนะครับที่ YOUNG J stream ในช่วงแรกๆของการทำช่องพูดคุยกับคนดูมีเสียงหัวเราะ
เดี๋ยวผมมานะ
แต่ตอนนี้ YOUNG J กลับไปทำตัวเหมือนเดิมเถียงคนดูอวดเงินพูดจาเริ่มไม่รู้เรื่องบางคนนะครับบอกว่าให้ YOUNG J กลับไปอุดรเถอะกลับไปอยู่กับน้องๆใน Discord กลับไป stream เกมเหมือนที่เคยทำในช่วงแรกและสุดท้ายครับทุกอย่างมันก็ระเบิดออกมาในวันที่ 18 พฤษภาคม YOUNG J ออกมา live stream พูดถึงอดีตแฟนของตัวเองครับเป็นการปิดฉากความรักในเวลาไม่กี่วันหลังจากเปิดตัว YOUNG J ออกมาแฉทุกอย่างเกี่ยวกับอดีตแฟนคนนี้ครับและบอกว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้ตบเม็ดอะไรทั้งนั้นแต่แฟนเก่าที่คบกันต่างหากที่เป็นคนตบเม็ดแล้วแชร์อีกว่าตัวเองนี่ครับต้องคอยจ่ายหนี้ให้กับอดีตแฟนคนนี้
ใครบอกว่าผิดหวังคือไม่ต้องนะคือผมไม่ได้ตบเม็ดผมรู้ตัวว่าผมยอมรับว่าผมตบวันที่ไปอัดเพลงที่ไปสตู ไม่ได้เหยียดนะแต่มันให้ผมใช้หนี้ให้หมดอ่ะทุกคนอ่ะผัวเก่าแม่งก็มาตามกับผมว่าแบบ เมียมึงติดหนี้กูนู่นนี่นั่นไอ้เฮียมึงยังไงเนี่ย มึงเป็นแฟนกูแล้วคือไอ้เหี้ยกูก็ดูแลได้แหละกูก็จ่ายให้ได้แต่คือกูต้องมาคอยจ่ายหนี้มึงเหรอเนี่ย
ทางด้านอดีตแฟนก็ไม่ยอมครับออกมาแฉ YOUNG J กลับเหมือนกันมีการออกไลฟ์สดคู่กันระหว่าง YOUNG J กับอดีตแฟนสาว
ระหว่างยากับกูแต่มึงก็เลือกที่จะเลือกยาเลือกตบยาแล้วมันเหลือ2 เม็ด ไอ้เหี้ยกูก็กลัวมึงตบอีกมึงก็ต้องทำงาน stream อะไรของมึงกูก็กลัวคนมองมึงแบบไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วมึงบอกว่าซื้อมา600ไอ้เหี้ยจะให้ทิ้งก็ยังไงยังไงอยู่กูเลยตบไปแม่ง
เพราะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นนี่ครับก็นั่นแหละครับรถทัวร์ก็วิ่งเข้ามาโดยไม่ได้นัดหมายถล่มไปที่ตัวของ YOUNG J หลายๆคนเนี่ยเริ่มรู้สึกผิดหวังว่าเฮ้ยทำไมกลับมาหลุดอีกวะทำไมกลับมาตบเม็ดบางคนเนี่ยไปพูดถึงว่าอุตส่าห์ไปขอสปอนเซอร์จาก I have CPU มาแต่ทำไมกลับทำตัวเหมือนเดิมไม่คิดถึงสปอนเซอร์บ้างแต่ก็มีคนมาแย้งว่าแล้วมึงจะไปหวังอะไรกับ YOUNG J มากมีหน้าที่ดูก็ดูไปเจมันอายุ21 ปีแล้วหลังกล้องมันก็เป็นอีกคนไม่เหมือนหน้ากล้องก็นั่นแหละครับพวกคุณอาจจะต้องตัดสินใจเอาเองคิดยังไงกับเรื่องนี้แต่หลังจากนั้นเพียงแค่1วันนะครับ YOUNG J ก็ได้ปล่อย MV เพลงแพ้มาก่อนที่มีอดีตแฟนสาวร่วมแสดงใน MV นี้ก่อนจะเลิกกันแต่ความวัวไม่ทันหายความควายก็เข้ามาแทรกหลังจากดราม่ากับแฟนเก่าที่เพิ่งเกิดนะครับ YOUNG J ก็เกิดดราม่าใหม่อีกครั้งกับเพจ City Boy ที่เป็นเพจ Street Culture เรื่องของแฟชั่นจับโป๊ว่าตัวของ YOUNG J ใส่เสื้อโคมฮาร์ดของปลอมทางด้าน YOUNG J ก็ออกมาตอบโต้นะครับว่าเฮ้ยเสื้อตัวนี้มันเป็นเสื้อของเพื่อนอดีตแฟนที่เพิ่งเลิกกันซึ่งตัวของ YOUNG J ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นของปลอมนอกจากนี้นะครับเจยังมีการ flex หรืออวดว่ามีเงินในบัญชีเนี่ยเกือบล้านรวยกว่าพ่อกับแม่ของเจ้าของเพจรวมกันอีกดราม่ามันเริ่มบานปลายเมื่อ YOUNG J ออกมาตอบโต้เพจ City Boy อย่างต่อเนื่องแล้วก็ข่มขู่ว่าใครรู้จักตัวจริงของเจ้าของเพจหรือมีที่อยู่บ้านของแม่ของเจ้าของเพจ YOUNG J จะโอนเงินให้ทันที 20,000 บาทส่วนทางด้านเพจของ City Boy นะครับก็ได้ออกมาตอบโต้ YOUNG J หลังจากที่อีกฝ่ายโพสต์พาดพิงและก็ข่มขู่ปมดราม่าเสื้อปลอมโดยระบุว่านะครับมันมีวิธีต่างๆมากมายโดยที่ไม่ต้องใช้การข่มขู่ทางด้านเจ้าของเพจเปิดเผยว่าเขาเคยฟังผลงานของ YOUNG J และติดตามมาตั้งแต่เป็นเด็กสมัยออดิชั่นตามล่าความฝันแต่เสียดายที่พลาดโอกาสดีๆไปหลายครั้งพร้อมแนะนำนะครับว่า YOUNG J น่าจะเอาดีทางด้านสตรีมเมอร์มากกว่านอกจากนี้นะครับทางเพจ City Boy ยังตำหนิเรื่องการใช้อารมณ์แล้วก็การมีทัศนคติที่ไม่ดีของ YOUNG J โดยเฉพาะนิสัยชอบข่มนะครับการที่รวยกว่าและพาดพิงถึงครอบครัวมันเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมพร้อมเตือนว่าแนวคิดนี้อาจจะพาตัว YOUNG J เนี่ยลำบากในอนาคตกลายเป็นว่าตอนนี้นะครับรถทัวร์ก็ไปลงเจอีกตามเคยหลายคนพยายามบอกให้เจ้าของเพจ City Boy ฟ้อง YOUNG J นะครับในเรื่องของการคุกคามแล้วก็ข่มขู่เพราะความผิดเนี่ยมันสำเร็จแล้วแต่ก่อนที่มันจะบานปลายวันต่อมา YOUNG J ก็ได้โพสต์อีกครั้ง แต่ครั้งนี้นะครับเขาบอกว่าตัวเขาเนี่ยเป็นสตรีมเมอร์ไม่ได้เป็นแรปเปอร์ไม่ได้ทำอะไรที่ผิดกฎหมาย ไม่มีแก๊ง ไม่มีเพื่อนผู้ชายด้วย มีแต่เพื่อนผู้หญิง และบอกว่าก่อนหน้านี้ครับเขาโดนแฮ็กเฟซก่อนที่เรื่องราวจะเงียบลงไป และไม่กี่วันหลังจากนั้น YOUNG J จะได้โพสต์คลิปตัวเอง พร้อมกับใส่เสื้อ Chrome Hearts ที่ collab กับรีวายซึ่งมือหนึ่งนะครับราคาจะอยู่ที่ประมาณ 300,000 กว่าบาท บางคนก็มองว่าหรือนี่จะเป็นการตอบกลับเพจ City Boy แต่ด้วยความที่ผมเองนะครับก็อยากเสือกต่อ จึงได้ลองทักไปสอบถามกับเพจ City Boy ถึงเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น ทางด้านเพจ City Boy ก็มีการชี้แจงว่า YOUNG J เนี่ยมีการทักมาขอโทษเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ยอมรับว่าเสื้อตัวนี้มันไม่ได้เป็นเสื้อของ YOUNG J ครับ พร้อมส่งหลักฐานส่งรูปภาพของเจ้าของเสื้อให้ดู ทางด้านเพจ City Boy ก็บอกว่า YOUNG J เนี่ยไม่รู้จริงๆ ว่ามันเป็นเสื้อปลอม เพราะถ้าคนที่ไม่ใช่แฟนคลับหรือซื้อ Chrome Hearts บ่อยๆนะครับอาจจะไม่รู้จริงๆว่ามันมีแบบไหนบ้าง ยิ่งตัวแพงๆของแบรนด์เนี่ยมี detail ที่ไม่ได้เหมือนกันเป๊ะทุกตัว คนละปีก็อาจจะมี detail คนละแบบ ตัวผมเองนะครับก็อยากเสือกต่อ จึงได้ถามเกี่ยวกับเรื่องการข่มขู่ซึ่งทางด้านเพจ City Boy ก็ได้ตอบว่า YOUNG J ได้มีการบอกกับทางเพจว่า ตอนนั้นเขามีปัญหาหลายอย่างเข้ามาในชีวิตมาก เลยตัดสินใจอะไรด้วยอารมณ์ และ YOUNG J ก็ยังยอมรับตรงๆ ว่าไม่ควรทำแบบนี้ และจากนี้ไปจะตั้งใจทำงานให้ดีขึ้น สรุปง่ายๆก็คือ YOUNG J มีการทักเข้าไปขอโทษเพจ City Boy และเคลียร์กันจบเรียบร้อยแล้วครับ พอมันเกิดดราม่าไม่หยุดทางด้านแฟนคลับก็บอกว่า เฮ้ย กลับมา stream เกมเหมือนเดิมดีกว่าไหมทำอย่างที่เคยทำในช่วงแรก
ขนมปังสักแผ่นยังไม่เอามาเลย
Two.
เงินติดตัวแม่งเอามา2 สลึง
She'll be eating much.
มึงทำงานยังไงเนี่ย
Wild look in her eye. You would too.
เป็นมึงก็โกรธเหมือนกันแหละ
Her home.
คือถ้าเปรียบเทียบในปัจจุบันนะครับกับก่อนหน้านี้ในช่วงแรกมีคนดูช่องของ YOUNG J ขณะที่เขา stream เนี่ยครับหลักพันคน บางทีนะครับขึ้นไปถึง 3,000 คนเลยทีเดียว แต่ในปัจจุบันเนี่ยคนที่เข้ามาดูน้อยลงอย่างมาก บางทีหลักร้อยไม่ถึงพันด้วยซ้ำก่อนที่ YOUNG J จะอัปเดตว่าตอนนี้นะครับเขากำลังทำเพลง ดูเหมือนว่าดราม่าทุกอย่างจะจบลง และ YOUNG J หันมาโฟกัสกับการทำเพลง มีการไป collab กับศิลปินมากมาย ไม่ว่าจะเป็น King Sawyer มารีสวยมาก สไปซ์และยังได้สลัน มาช่วยออกแบบหน้าปกอัลบั้มในโปรเจกต์ใหม่ของ YOUNG J อย่าง Big B Music ซึ่งก็ดูเหมือนว่าครั้งนี้นะครับ YOUNG J จะกลับมาทำเพลงอย่างจริงจัง และยังได้ศิลปินในวงการหลายคนนะครับคอยช่วยเหลือ และถึงแม้คุณจะเป็นแฟนคลับ หรือไม่ใช่แฟนคลับของ YOUNG J ก็ตาม ยังไงเราก็คงต้องมาติดตามกันต่อแล้วละครับว่าจะมีดราม่าเรื่องอะไรเกิดขึ้นอีกบ้าง ในวงการฮิปฮอปไทย และขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ